อร่อย
<laughs> อร่อย
เนี่ยอันนี้เขาบอกว่าให้จินตนาการว่าเป็นน้ำโค้ก
ให้จินตนาการเป็นน้ำโค้ก
อืม
อ่าซาบซ่าเหลือเกิน อัสสลามุอะลัยกุมครับผมวันนี้เป็นวันที่ห้านะครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับ นี่ลีนาเขาก็ทำเป็นตัวใบมาให้ผมสุ่มด้วยนะ ว่าวันนี้จะได้กินเมนูอะไรอ่าวันนี้ลีนาจะทำอาหารกีไม่ใช่อาหารคลีนใช่ไหมอาหารเพื่อสุขภาพ
อาหารทำเองอาหารตามเน็ต
อาหารทำเองโอเค อาหารตามเน็ตอ่าดูว่าเราจะได้กินอะไรนะครับ มื้อนี้ต้มจืดไข่เจียว
โอเค
ก็เดี๋ยวลีนาจะไปทำต้มจืดไข่เจียวนะครับ ส่วนเราก็มีหน้าที่นอนรอไปก่อนเดี๋ยวลีนามาปลุก
แหม
<laughs> ลีนาเป็นภรรยาที่ดาดาและนี่ก็คือต้มจืดไข่เจียวที่ลีนาทำนะครับผมโอ้ยดูน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยลีนาทำเก่งเหมือนกันว่ะนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นต้มจืดไข่เจียวนะครับผมที่ลีนาทำนะครับ แล้วเราก็จะกินอันนี้แล้วก็จะกินตัวแอปเปิลเขียวนะครับผมแล้วก็จะมีข้าวครึ่งทัพพีนะครับเราสองคนก็จะกินกันแบบนี้นะครับในมื้อเช้าวันที่ห้านี้นะครับหลังจากที่เรากินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณบ่ายโมงกว่าๆเราก็ออกมาว่ายน้ำเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีท่าด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาแบบดูท่าจาก YouTube มาออกกำลังกายในน้ำเออท่าที่จะเอามาเล่นในวันนี้นะครับผมก็เป็นท่าที่แบบว่ามันมันอะไรนะตัวกล้ามเนื้อแขนเหรออยู่อย่างเงี้ยนะ
ท่านนะตัวไม่ใช่ทำพิวๆตัวต้องเก่งตามไปด้วย
ต้องเกร็งตามเหรอเงี้ย
เออ
ปึ๊บแล้วก็งี้
อืม
ใช่ปะกี่รอบอะ
สิบรอบสามเซต
สิบรอบสามเซต
ทำไปเรื่อยๆแหละ
หนึ่ง สองโหมันต้านมากเลยนะสามเก้าสิบมาตอนนี้เราก็อยู่ที่สระว่ายน้ำกันสองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับผมเมื่อวานเรามาตอนประมาณบ่ายสามใช่ป่ะตัววันนี้เรามาประมาณบ่ายโมงกว่านะครับตอนนี้บ่ายสามแล้วเหนื่อยมากแต่ว่ามันไม่ปวดอ่ะมันก็เลยเล่นได้นานอ่ะหวังว่าน้ำนี้จะพาน้ำหนักเราหายไปได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการว่ายน้ำของลีนานะครับ
<chuckles> เคย
ลีนาว่ายแบบฟรีสไตล์ไม่เป็นนะครับก็เลยต้องให้ลีนาจับแล้วก็ตีขาเคยว่ายเป็นแต่ตอนนี้ว่ายไม่เป็นแล้วลืม
เคยว่ายเป็น ลืม <chuckles>
ฟื้นฟูก็ไม่ได้ด้วยเหรอฟื้นฟูได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
เคยแบบ
เอ้ยแต่ที่จริงอ่ะเขาบอกถ้าตัวแบบเออว่ายพวกท่าผีเสื้ออะไรเงี้ยมันไม่ดีต่อผู้หญิงมันจะทำให้แบบไหล่กว้างขึ้น
เหรอ
เออตัวต้องว่ายแบบฟรีสไตล์
แต่เคยแบบว่า ตอนเรียนมหาลัยใช่ไหม
เออ
แล้วตอนสอบมันไปจมอยู่กลางน้ำอ่ะแล้วไม่มีใครช่วยเลยคือเขาต้องแต่ตะเกียกตะกายอ่ะตั้งแต่นั้นเขาไม่เอาเลย
อ้าวเหรอ <laughs> ผมของผมอ่ะก็ไปเรียนว่ายน้ำตอนป หกนะแต่ก็ไม่เป็นมาเป็นตอนตอนมาเที่ยวเล่นอย่างเดียวก็ว่ายเองเป็นเฉยเลยเมื่อกี้นะครับผมทุกคนในจังหวะที่ผมกำลังรอลีนาอาบน้ำอยู่นะผมนั่งมองไก่ย่างชิ้นละหกสิบบาทข้าวเหนียวสิบบาทไก่กรอบทอดเฟรนช์ฟรายปอเปี๊ยะ potato แต่ตอนนี้กินแบบนั้นไม่ได้ต้องมานั่งกินเวย์โปรตีน
กินอยู่
กินอยู่คืออะไร
เขากินไก่ย่างอยู่
มันไม่กรอบอ่ะ ไหนลองเคี้ยวดิ วูบวูบวูบ
อร่อย
อร่อย
นี่อันนี้เขาบอกว่าให้จินตนาการว่าเป็นน้ำโค้ก
ให้จินตนาการเป็นน้ำโค้ก
อืม
อ่าซาบซ่าเหลือเกิน เดี๋ยวเก้าสิบเก้าวันก่อนเจอกัน
เออใช่
เขาจะซัดน่องไก่ทอดสักน่องหนึ่งในการออกกำลังกายวันนี้นะครับผมลีนาก็จัดซุกี้มาให้กินนะครับนี่ แม่สีแม่เรือสุดๆเลยนี่เป็นซุกี้นะครับ
อาจจะ
อันนี้เราก็อะไรนะ
อาจจะเรียกว่า อาจจะเรียกว่าเนื้อต้มแล้วก็เอามาจิ้ม
เนื้อต้มผัก <laughs> เอาเป็นเนื้อกับผักต้มแล้วก็จิ้มซุกี้แล้วกันนะครับ
เนื้อ
นี่เนื้อก็ลีนาเลือกเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยติดมันเนาะ ใช่ไหม
อืมไม่ติดมัน
โอเค โอ้ยมันน่ารักอะมันทำกับข้าวเก่งนะเนี่ยและทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือรายงานในการออกกำลังกายของผมกับลีนาในวันที่ห้านะครับเราเหลืออีกกี่วันวะเก้าสิบสี่วันใช่ไหม
มัน
ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วแป๊บเดียวเอง
นี่เหรอ